ครับดูครับยุคนี้นะจ๊ะ ยุคนี้ ยุคนี้ต้องกินหัวปลาดุกซะแล้วทุกอย่างอะไรก็แพงไปหมด
ถ้าเราสร้างความดีไปที่ไหนก็สบาย
หัวปลาดุกยี่สิบบาท
มีแต่คนรัก
อืม
ชาร์จโทรศัพท์ไว้
หัวปลาดุกนะครับยี่สิบบาท แพงมาก ก็ต้อง จำใจนะครับยุคนี้ ชีวิตนี้ต้องสู้กันไป
ถ่ายวิดีโอจนแบตหมดแม่มึงเอ้ย
ความจน
ดูคิดถึงบ้านถึงช่องแล้วลูกก็โทรมาด่า
ความจนของเรา
แล้วลูกก็โทรมาด่าเรา
ต้องหันมากินปลาดุกย่างนะจ๊ะ
บอกมันแล้วถ้าเกินสองสามทุ่มเจออีไหม
อืม
วันนี้แหละ บอกเลย
ชีวิตเนาะชีวิต
มามากแล้วถ้าเจออีกอีไหมจะจัดการเลยวันนี้ เป็นสองสามทุ่ม บางคนเขาไม่ชอบก็มี บางคนก็ถูกบางคนไม่ชอบ
งั้นขอจบคลิปนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ